วิวงามครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังจะปั่นจักรยานกลับ นี่พระเอกช่องของเรา นี่ครับเฮ็ดดีดีครับพี่น้อง มึงให้หน้าเขา มึงพุ่น เป็นปูนเบิด สวยงาม ตามท้องนา ฮะ โคตรสวยเหรอ นะ เนี่ย เฮ็ดดีเนาะ เฮ็ดดีดี หน้าญี่ปุ่นนี่ สุดยอด ฮะ มักเดียวเรามักแบบตาม ทุ่งนาเขานี่แหละ เฮ็ดดีแห้ง สวนแท่หน้าบ้านเขาบ่ได้ดอก <laughs> ฮะ
ปักเบ็ดตกปลาบ่ได้เลย
ครับ วิว เกาหลีคือญี่ปุ่นมาครับ เนี่ยทุ่งนาบ้านเขาได้เนี่ย นี่มันมันจะเป็นบ่อพักใช่ไหมเห็นปะ เนี่ยมันเป็นบ่อพักสิทุกหม่องเลยเด้ครับว่า
ปลานั่นน่ะ
หม่องบ่อพักน้ำ
น้อย ไปวันที่สอง
คือเขาเลี้ยงนะเลี้ยงปลาดิบ่อนะ ติดไฟแดงครับ ทุ่งนากับ
ไหลอยู่
ไทโด ทุ่งนากับมีไฟแดงครับนะอ่านว่า มีไฟแดงทุกแยกทุกมุม เขียวแล้วไป บรรยากาศครับสุดยอดสุดยอดของบรรยากาศ แต่ว่า ไทยโดนว่าไรครับตำรวจขี่ผ่านนี่จับ <laughs> บ่ให้เล่นมือถือครับ กฎหมายหลายครับบ้านนี้ เราจะพาไปกินราเมงครับ เราจะพาไปกินราเมง ซอย สารเด้ แน่นอน สารวะ สุสาน สุสานครับ นี่จะเป็นบ้านเก่าๆของญี่ปุ่นครับ ตามหมู่บ้านครับ มาตามหมู่บ้านครับ ค่อนข้างจะคือกันครับกับเกาหลี หมู่บ้านครับ นี่ลูกพับนะ ลูกพับลูกพับ โอ้ยอย่าไปหาหลักของเขาเลย
ปาดเดี๋ยวหน่ะให้เอาน่ะ
ลูกพับเต็มเลย นี่รถเขาญี่ปุ่นครับนี่โตโยต้าข้าว ต่อครับต่อ อ๋อรถไฟรถไฟ โอ้เคยเห็นรถไฟบ่จ้ะ ไป นี่น่าจะเป็นห้องเช่าครับนี่ โอ้วิวงาม ประเทศเขาบรรยากาศได้ มาครับมาผู้ใดอยากมาญี่ปุ่น นี่บรรยากาศ มันนอก ทางประเทศ เราต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆนะเอ็ม ไม่ใช่นอนกินกินเหล้าอยู่ในห้อง
ตัวม้ากับควาย
<laughs>
ก็ไปไกลหรอกไปแถวก็ดี
พูดเลย
เอาตัวนะ
โอ้ยต้นอ่ะ
เออไป
<laughs> เมืองบ้านบ้านญี่ปุ่นทรงเก่าครับ บ้านเก่าๆ หลายครับ ธรรมดานะครับความเจริญมัน เข้าถึง ทุกหย่อมหญ้า จะเข้าถึงบ่ถึงแล้วบ่มีหอดหญ้าหรอกบางโดด <laughs> หญ้าน้ำไผ่นาก็บ่มีครับนะ นะ มันใส่งบไปกับเหตุการณ์เฮ็ดคว้างนี่หลายเติบอยู่เด้นี่ นะ พัฒนาคว้างน้ำ
ประเทศตัวนิยมไงเขาลงทุนสร้าง
อ่า ไม่เม็ดเงินมันเยอะไง
พวกเขาสนใจในตัวเองเป็นภาคสวย
ที่ตรงนี้เคยมีสองเรา เนี่ยครับ สมัย มา สมัยมาสวีทกับผู้สาว ถ้ากันมานั่งกินเบียร์อยู่นี่แหละครับ นี่ตรงนี้เลย ถ่ายรูปงามด้วยเนี่ยเอ็มตรงนี้ มีอันนั่งเทิงนี่
ไปยืนก็ดีแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วลูกแกมาแล้วยังยังเก่ากว่า
โอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
ทำไมกัน